让灵魂都彼此切磋。
อุยเฮา ข้ารักเจ้า ไม่ว่าต่อไปจะเป็นยังไง เราจะเผชิญมันด้วยกัน
ตงเอ๋อ
ทั้งโง่เอ้ย
ตงเอ๋อ เจ้าฟื้นแล้วเหรอ
ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ เห็นเจ้าเจ็บหนักขนาดนี้ใจข้าแตกสลาย
ตงเอ๋อ ตอนเจ้าหมดสติข้าถึงได้รู้ว่าเจ้ามีความสำคัญมากแค่ไหนในใจข้า ไม่ว่าต้องจ่ายด้วยอะไร ข้าจะไม่ยอมเสียเจ้าไปเด็ดขาด ใครก็ไม่มีทางชิงเจ้าไปจากมือข้าได้
อุยเฮา ข้ารักเจ้า ไม่ว่าต่อไปจะเป็นยังไง เราจะเผชิญมันด้วยกัน
อาการเป็นไงบ้าง
ประมุข ที่ร้ายแรงคือมีพิษอัคคีน้ำพุหยางตกค้างอยู่ในหัวใจของหวีเฮาหากพิษกำเริบก็จะอันตรายถึงชีวิตได้ต้องทำการเปิดหน้าอกดึงความร้อนออกมา
เปิดหน้าอกเหรอ
ไม่เป็นไรตงเอ๋อ ข้าเชื่อผู้อาวุโสจวง
หวีเฮา ข้าจะคอยคุ้มครองเจ้าเอง
เฮ้ย เออ เฮ้ย ยังไงเนี่ย
ผู้อาวุโสจวง เริ่มเลยครับ กลิ่นน้ำแข็งเหมัน ใช้มาตรการน้ำแข็งรักษามาตรการอัคคี
ลมวสันต์ไม้เขียวเหี่ยวเฉาตะวันสาดส่องเขาเดียวเปลี่ยวลึกทักษะที่หกย่าคืนวสันต์
อดทนไว้นะวิเฮา
เฮ้ย